สวัสดีทุกคนเราจะมาดูกันเถอะการ์ดนี้ อันนี้ Big Clockman อันนี้ Cameraman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ Titan Clockman อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้ Titan Speakerman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ Big Clockman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ TV Man อันนี้ Clockman กับ Big Speakerman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ Clockman อันนี้ Titan Clockman อันนี้ Titan Pillman อันนี้ Rocket Skibidi Toilet อันนี้ Big Clockman อันนี้ Titan Clockman อันนี้ Rocket Skibidi Toilet อันนี้ไม่รู้ อันนี้ Titan Speakerman อันนี้ Clockman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ Titan Pillman อันนี้ Big Cameraman อันนี้ Titan Clockman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ TV Woman อันนี้ Titan Cameraman อันนี้ Titan Cameraman อันนี้ Cameraman อันนี้ Pillman อันนี้ Titan Cameraman อันนี้ Titan Speakerman อันนี้ Titan Speakerman อันนี้ Big Clockman อันนี้ Titan Clockman อันนี้ Pillman อันนี้ Titan Clockman อันนี้ TV Woman อันนี้ Titan Speakerman อันนี้ไม่รู้ อันนี้ Clockman บ๊ายบาย